นี่เมื่อกี้ไปเดินตลาดนัดกับเพื่อนมา กลับบ้านมาเจอฮังเลนอนอยู่อย่างนี้ นี่ที่นอนไม่นอน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน นอนเคี้ยวฟันค่ะไอ้อ้วน ฮังเล ฮัง ไม่ใช่ที่นอนนะมันที่ใส่หญ้า มันกัดฟันใส่อีก ไอ้อ้วนฮังตื่นเดี๋ยวนี้ อ้วนฮังแม่มาแล้ว ฮังเล ฮัง ฮังเล ตื่น ไปนอนในหญ้าได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเหม็นอีกกันน่ะฮะ ไปนอนที่นอนสิ ตื่นเดี๋ยวนี้ตื่น ตื่นเฮ้ยตื่น โอ้ตื่นตื่น ตื่น ตื่นไม่ใช่ที่นอน อือหือยัดลงไปได้ อืมต้องหาที่ใส่หญ้าใหม่ละลงไปคุกนี้ไม่ไหวละ ลุก ลุกแล้วไม่พุงเปียกเนี่ยพุงเปียกอะไรมาเนี่ยฮะ อืมตื่น เอาเอาลุก อึด้วยกินด้วยนอนด้วยอะไรของเธอ ฮะออกมา เนี่ยที่นอนเนี่ย แล้วทำไมพุงเปียกๆเดี๋ยวเช็ดพุงเลยไปเปียกอะไรมา อ๋อง่วงมาก อืม